เกิดเป็นชาย นอกจากการดูกีฬา ปาร์ตี้ จีบสาว ในบางครั้งบางเวลาแล้ว การส่องพระก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายให้ความสนใจไม่น้อย คนที่เล่นพระอย่างมืออาชีพ ก็จะถูกขนานนามว่าเซียนพระ พอได้ยินคำนี้ หลายคนจะนึกถึงภาพชายแก่ชรามีหนวดมีเคราพร้อมกับกล้องส่องพระในมือ ขอบอกว่าลืมไปได้เลยนะครับ สมัยนี้ เซียนพระวัยรุ่นในปัจจุบันมีเยอะมาก เพราะถึงแม้ว่าไม่ได้เท่เหมือนเล่นรถสปอร์ต แต่พระเครื่องที่นิยมบางรุ่น ราคาก็แพงกว่ารถสปอร์ตซะอีกนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เปิดกลุ่พระเนื้อผงที่หายากที่สุด อันดับที่สิบ พระปิลัน พระพิมพ์เนื้อผงพุทธกุล สกุลวัดระฆัง ออกวัดเดียวกับสมเด็จวัดระฆังในอดีต เล่นเป็นพิมพ์พิเศษที่มีความเชื่อกันว่ามีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์รอบด้านแบบครอบจักรวาล พุทธลักษณะของพิมพ์พระที่ปรากฏจะมีพระศาสดาอยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายเป็นพระโมคคัลลา ผู้เป็นเลิศด้านฤทธิ์ ส่วนด้านขวาเป็นพระสารีบุตร ผู้เป็นเลิศด้านปัญญา เปรียบได้ดังมีพระองค์ศาสดาปกป้องคุ้มครอง อันดับที่เก้า พระเนื้อผงวัดรังสี ในอดีตนับว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงมากจนถึงปัจจุบัน พระเครื่องวัดรังสีนั้นนับว่าเป็นพระผงพุทธคุณที่หาหมุนเวียนในตลาดพระเครื่องได้ยากมากนะครับ อันดับที่แปด พระเนื้อผงกรุวัดพับ พระผงผสมปูนขาวปั้น ซึ่งยังไม่สามารถระบุผู้สร้างได้ชัดเจน ปัจจุบันพบว่ามีการทำปลอมค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นการเช่าหาเปลี่ยนมือต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ พิมพ์ที่นิยมและหายากที่สุด จัดว่าหายากสุดของพระรุ่นนี้นะครับ อันดับที่เจ็ด พระสมเด็จวัดอินทรวิหาร เป็นพระที่มีชื่อเสียงอย่างมากยาวนาน เพราะว่ากันว่าพระครูธรรมานุกูล หลวงปู่ภู จันทเกสโล เป็นศิษย์สายตรงของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี อีกทั้งหลวงปู่ภูยังเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยสาม ปี แปดสิบ พรรษา จึงทำให้พระผงของท่านได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะพิมพ์แซยิดแขนหักศอก อันดับที่หก พระผงของขวัญ วัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อสดหรือพระมงคลเทพมุนี วัดปากน้ำ เป็นพระผงที่ได้รับความนิยมมายาวนาน ปัจจุบันมีการทำปลอมเลียนแบบจำนวนมาก อีกทั้งยังดูแลรักษายาก ต้องระมัดระวังในการเช่าหานะครับ อันดับ ห้า พระสมเด็จอรหัง วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สร้างโดยพระสังฆราชสุข ญาณสังวร มีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมคงกระพันและแคล้วคลาดปลอดภัย จุดเด่นของพระสมเด็จอรหังคือ องค์พระจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนสมเด็จวัดระฆังหรือบางขุนพรหม แต่รูปทรงจะแตกต่างกันไป การพิจารณานั้น ถ้าเป็นพระผงเนื้อขาว ด้านหลังมีเหล็กจานว่าอรหัง ส่วนเนื้อแดงนั้นจะมีหลังตั้งโต๊ะกังสลักให้เห็นอยู่ อันดับที่สี่ พระสมเด็จ จิตรลดา ฝีพระหัตถ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า เพื่อพระราชทานแก่ทหารตำรวจ ข้าราชการพลเรือน ในช่วงระหว่าง พอศสองพันห้าร้อยแปด ถึง พอศสองพันห้าร้อยสิบสาม พระสมเด็จจิตรลดานั้น มีสีที่แตกต่างกันไปเพราะขึ้นกับมวลสารที่สร้าง ในแต่ละปี พระจิตรลดาไม่มีชำรุดเพราะหักยากมาก และบางองค์ยังมีเส้นเกศาของพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นสิริมงคลอย่างสูง คนที่มีไว้เป็นเจ้าของถือว่ามีบุญบารมีมากนะครับ อันดับที่สาม พระสมเด็จวัดชัยโยวรวิหาร หนึ่งในสามตระกูลสมเด็จที่สร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี มีเอกลักษณ์คืออกล่องหูบายสี มีขอบกระจกเกือบทุกพิมพ์ทรง มีเนื้อเดียวมีมวลสารประกอบด้วยปูนหอย กล้วย ข้าวสุก และมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าเป็นพระที่สำคัญและอย่าหายากมากขึ้นทุกวันนะครับ อันดับที่สอง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม หนึ่งในตระกูลพระสมเด็จสามวัด สร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม พุทธคุณเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดนิรันตราย มีเนื้อเดียวคือเนื้อสีขาว จะมีคราบกรุไม่มากก็น้อยทุกองค์ ต้องเกิดไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลัง ส่องตรงไหนก็ต้องเจอและมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม อันดับที่หนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆังโฆสีตาราม จักรพรรดิแห่งพระเครื่อง สร้างโดยพระสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งมีส่วนผสมของมวลสารวิเศษห้าอย่าง โดดเด่นในเรื่องโภคทรัพย์และเมตตามหานิยม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่จะเป็นที่นิยมสูง เป็นที่นิยมเพราะสร้างไว้น้อย ถ้าท่านผู้ใดมีในครอบครอง ถือว่าเป็นคนที่มีโชคดีและบุญบารมีสูงยิ่งนัก พระเนื้อผงในเมืองไทยยังมีอีกมากมายหลายกลุ่หลายพิมพ์ ก็มีเอกลักษณ์และพุทธศิลป์ที่สวยงาม พระเนื้อผงจึงเปรียบเสมือนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เล่าขานผ่านพระเครื่ององค์เล็กๆ ที่บรรพบุรุษได้สร้างขึ้นเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พระกุเนื้อผง ที่ตกทอดมาถึงยุคเราจึงเป็นหน้าที่ที่เราต้องอนุรักษ์พระเนื้อผงเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไป ให้สมกับเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษ ที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ